สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยวชาแนลนะครับ ก็ห่างหายกันไปหลายวันนะครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในเกาหลีใต้ต่อนะครับ พี่น้องนะครับ หลังจากที่ทำคลิปสลับกับวิถีชีวิตที่อยู่ในเกาหลีใต้นะครับ การทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสวนนะครับ พี่น้อง แล้วก็งานโรงงานนะครับ บางทีนะครับ คนคนหนึ่งก็สามารถที่จะทำงานได้หลายอย่างนะครับ ก็คืออย่างเราเนี่ยมาไม่มีวีซ่านะครับ พี่น้องคนที่มาแล้วไม่มีวีซ่าก็คืออาจจะย้ายงานนะครับ เป็นการย้ายงานอาจจะสะดวกสบายนะครับ สะดวกสบาย ไม่เหมือนกับแรงงาน EPS นะครับ พี่น้องแรงงาน EPS เนี่ยถ้ามาก็คือจะต้องอยู่ตามสัญญาจ้างนะครับ พี่น้องอย่างโรงงาน สมมุติว่าเป็นงานสวนนะครับ คุณมางานเกษตรงานสวนเนี่ยนายจ้างเป็นคนไปรับมานะครับ เป็นคนที่ทำสัญญาจ้างกับคุณมา คุณก็ต้องอยู่ตามสัญญาจ้างนะครับ <laughs> อยู่ตามสัญญาจ้างจนกว่านายจ้างจะยกเลิกนะครับ แต่นะครับตอนนี้นะครับพี่น้องอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในเกาหลีใต้นะครับ อย่างกรณีนี้ที่ผ่านมานี้นะครับ พี่น้องสำหรับแรงงาน EPS นะครับโดยเฉพาะแรงงาน EPS ก็คือแรงงานที่ถูกกฎหมายนะครับ ก็คือคนที่สอบมานั่นแหละพี่น้องนะครับได้รับสัญญาจ้างนะครับ เดินทางมาถึงเกาหลีใต้นะครับ แต่นะครับพี่น้องฟังดีๆนะครับ พอมาถึงนายจ้างไม่สามารถที่จะรับคุณไปทำงานได้นะครับ นายจ้างยกเลิกสัญญานะครับ ยกเลิกสัญญามาถึงแล้วนะครับ มาถึงที่เกาหลีใต้แล้วนายจ้างบอกว่ายกเลิกสัญญาจ้างไม่มีงานให้ทำนะครับ อันนี้ก็มีนะครับพี่น้องนะครับ แล้วต่อไปแล้วคุณจะทำยังไงนะครับ ในเมื่อนายจ้างยกเลิกสัญญานะครับ คุณก็ต้อง เป็นคนกลายเป็นคนตกงานนะครับพี่น้องกลายเป็นคนตกงานในเมื่อคุณเพิ่งมานะครับคุณไม่รู้จะทำยังไงเลยนะครับไม่รู้จะ พึ่งพาใครนะครับ ทางที่ดีที่สุดก็คือคุณก็ต้องไปที่ศูนย์นะครับ ไปที่ศูนย์โคยางเซ็นเตอร์นะครับพี่น้องก็คือ มันเป็นที่ที่สำหรับ คนที่แรงงานถูกกฎหมายต้องไปลงทะเบียนคนว่างงานนะครับพี่น้อง ถ้าคุณโชคดีนะครับมีนายจ้าง มา ก็คือว่า งานตรงนี้ต้องการคนงานนะครับคุณไปก็คุณสามารถที่จะไปตรงนั้นได้นะครับไปทำงานตรงนั้นได้นายจ้างรับคุณไปนะครับก็โอเคก็โชคดีไปนะครับแต่ถ้าไม่มีงานไม่มีนายจ้างที่จะ รับเลยนะครับคุณก็อาจจะเป็นคนว่างงานอยู่นะครับแต่ในช่วงที่ว่างงานเนี่ยนะครับ คุณจะทำไงดีครับคุณต้องมีที่อยู่ที่พักนะครับภายใน3เดือนคุณจะต้องหางานให้ได้นะครับพี่น้องอันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ เป็นปัญหาใหญ่สำหรับแรงงาน EPS นะครับ แล้วก็บางคนนะครับ อย่างมางานเกษตรนะครับมางานสวนเนี่ยนะครับพี่น้อง ทำงานไปนะครับงานสวนงานเกษตรของเกาหลีใต้นะครับพี่น้องฟังดีๆนะครับ มันเป็นงานที่ นะครับบางสวน บางอย่างนะครับมันไม่สามารถที่จะ ทำการเพาะปลูกในหน้าหนาวได้นะครับ สัญญาจ้างคุณมีจริงครับสัญญาจ้างกับนายจ้างคุณมีจริงแต่ถึงเวลามาเกิดนายจ้าง ยกเลิกสัญญากับคุณคุณจะทำยังไงนะครับพี่น้อง นะครับคุณจะทำยังไงเกิดทำงานได้ประมาณคุณมาปีนึงเนี่ยคุณมาพอคุณยังไม่ถึงปีนะครับพอสมมุติว่าเข้าหน้าหนาวปั๊บนะครับงานในหน้าหนาวนะครับงานในหน้าหนาวนะครับ อาจจะ ไม่ใช่งานที่เลี้ยงหนาวนะครับพืชผักบางอย่างนะครับพี่น้องงานสวนบางสวนนะครับบางอย่างนะครับไม่สามารถที่จะ เลี้ยงหนาวเขาเรียกว่าเลี้ยงหนาวนะครับก็คือไม่สามารถที่จะทำงานในหน้าหนาวได้เขาไม่เพาะปลูกในหน้าหนาวนะครับนายจ้างยกเลิกสัญญา ก็ ถ้าเขาเซ็นให้คุณก็โอเคนะครับถ้าเขาเซ็นให้คุณ ก็สามารถที่จะไปหานายจ้างใหม่ได้นะครับแต่ถ้าคุณโชคดีนะครับคุณโชคดีคุณก็จะได้งานนายจ้างใหม่นะครับ คุณไปลงชื่อนะครับไปลงชื่อ เป็นคนว่างงานนะครับที่โคยังเซ็นเตอร์นะครับพี่น้องที่เกาหลีใต้จะเขาเรียกโคยังเซ็นเตอร์นะครับ คุณก็สามารถที่จะ เปลี่ยนงานได้นะครับแต่ถ้า ไม่มีงานนะครับ ไม่มีงานนายจ้างก็ยังให้คุณอยู่ที่นั่นแต่เงินเดือน จ่ายคุณไม่เต็มนะครับจ่ายคุณไม่เต็มหรือไม่จ่ายนะครับถามว่าคุณสามารถที่จะอยู่ได้ไหมนะครับเพราะภาระหน้าที่นะครับเงินทองคุณยังต้องใช้จ่ายอยู่ที่บ้านแต่ ถ้านายจ้าง ก็คือ บางคนนะครับบางคนเขาไม่สามารถที่จะจ่ายคุณได้เต็มได้สมมติเงินเดือน2ล้านใช่ไหมครับพี่น้องเขาอาจจะจ่ายคุณมาสักประมาณล้านหนึ่งนะครับเพราะช่วงฤดูหนาวหน้าหนาวเนี่ย ผักเขาปลูกไม่ได้งานเกษตรบางอย่างมันทำไม่ได้นะครับพี่น้องปลูกไม่ได้จริงๆนะครับ แต่เขายังไม่ยกเลิกสัญญากับคุณคุณจะอยู่ไหมคุณจะอยู่ตรงนั้นไหมนะครับเพราะว่าในสัญญานะครับในสัญญาจ้างที่ คนถูกกฎหมายน่ะมันออกมาเป๊ะอยู่แล้วนะครับมันตายตัวอยู่แล้วนะครับที่ไหนก็ตายตัวนะครับ แต่นะครับสำหรับเกาหลีใต้นะครับผมบอกได้เลยไม่แน่นอนนะครับพี่น้อง นายจ้างสามารถที่จะ ยกเลิกหรือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรต่ออะไรได้นะครับหลายอย่างนะครับพี่น้อง นะครับ การใช้ชีวิตเป็นคนถูกกฎหมายคนวีคนแท็กเนี่ยนะครับในหลายประเทศไม่ได้เป็นแบบเกาหลีใต้นะครับพี่น้องผมบอกได้เลยนะครับสำหรับแรงงานที่เกาหลีใต้เนี่ยนะครับคุณจะเป็นคนถูกกฎหมายก็ช่างนะครับคุณจะเป็นคนถูกกฎหมายก็ช่างแต่หลายสิ่งหลายอย่างนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเขาจะ ก็ยังไงเขาเรียกยังไงนะครับเขาเรียกว่าการที่จะคุ้มครองแรงงานหรือว่าการที่จะ ทำให้มันถูกต้อง ตามที่สัญญาจ้างมานะบางทีมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับพี่น้องอย่างกรณีที่ถ้ามา ที่พักคุณเขาบอกว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นนะแต่พอมาถึงคุณได้นอนตู้คอนเทนเนอร์นะครับคุณได้นอนตู้คอนเทนเนอร์อย่างเงี้ยนะครับมันก็ เป็นไปได้หลายอย่างนะครับมา ห้องน้ำห้องท่าที่หลับที่นอนการอยู่การกินนะครับบางที สัญญาจ้างมาแบบนี้สัญญาจ้างโอมาเลิศหรูอลังการนะครับพี่น้องแต่พอมาถึงแล้วนะครับคุณได้ทำยังไงนะมั่งครับส้วมหลุมนะครับการกินอยู่ต้องซื้อกินเองนะครับอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ในสัญญาจ้างกับการที่มาใช้ชีวิตจริงในเกาหลีใต้เนี่ย บางทีมันต่างกันเยอะแยะเลยนะครับพี่น้องมันต่างกันเยอะแยะเลยผมถึงบอกว่า ในเกาหลีเนี่ย มันเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับพี่น้องมันเป็นไปได้ทุกอย่างเลยจริงๆนะครับมันไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับเกาหลีใต้ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานอันนี้คือพูดถึงเรื่องแรงงานถูกกฎหมายนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้จริงๆแล้วน่ะ แรงงานอ่ะเขาต้องการมากนะครับ คือ การ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานนะครับงานสวนหรืออะไรก็แล้วแต่เขาต้องการแรงงานอย่างมากคือการขาดแคลนแรงงานนะครับแต่นะครับ เถ้าแก่ส่วนใหญ่นะครับเถ้าแก่ส่วนใหญ่นะครับก็คือ ไม่ต้องการความยุ่งยากนะครับพี่น้องไม่ต้องการความยุ่งยากนะครับก็คือไม่ต้องไปเซ็นรับคนมาไม่ต้องไปเสียค่าโน่นนี่นั่นนะครับ ทีนี้เขาก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นใช้แรงงานที่นะครับก็เรียกว่าผีน้อยนะครับพี่น้องนะครับแล้วตอนนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของผีน้อยนะครับก็คือกรณีของผีน้อยนะครับช่วงนี้ นะครับตม.ก็ได้กวาดล้าง หนักพอสมควรนะครับพี่น้องไม่ใช่ว่า เป็นเรื่องเล่นนะครับก็คือมันมีปัจจัยมาหลายอย่างนะครับก็คือแรงงานเข้ามาเยอะนะครับแรงงานเข้ามาเยอะแล้วก็ไหนจะเปลี่ยนทั้งรัฐบาลใหม่นะครับรัฐบาลชุดนี้รู้สึกว่าเอาจริงเอาจังนะครับเอาจริงเอาจังกับเรื่องการปราบ แรงงานผิดกฎหมายหรือแรงงานผีน้อยนะครับพี่น้องแล้วก็นะครับคุณใช้ชีวิตแรงงานผีน้อยนะครับเป็นผีน้อยเนี่ย ปัญหาสารพัดอย่างที่คุณ ทำไว้ก็มีนะครับที่หลายคนทำไว้เราก็ไม่ได้ว่าคนใดคนหนึ่งแหละครับมันก็เป็นภาพส่วนใหญ่นะครับเป็นภาพส่วนใหญ่นะครับยังไงก็ผีน้อยก็ผีน้อยอยู่วันยังค่ำนะครับ ถึงจะทำดีขนาดไหนเขาก็มองว่าเป็น แรงงานผิดกฎหมายอยู่วันยังค่ำนะครับพี่น้องนะครับตั้งแต่การที่ ทะเลาะวิวาทกินเหล้าเมายาค้ายาหรืออะไรก็ หลายๆอย่างนะครับมันเป็นเรื่องที่ทางการเกาหลีใต้นี่เขาก็คือว่าคนเกาหลีใต้ ก็อย่างที่ผมเคยพูดนะครับเขาไม่ค่อยอยากจะรับได้ในส่วน นี้สักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เสียงดังในที่พักหรือว่าการเล่นการพนันอะไรพวกนี้นะครับยิ่งเป็น พี่น้องคนไทยของเรานะครับพี่น้องคนไทยของเรานี่รู้สึกปัญหาจะเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับพี่น้อง แรงงานผีน้อยนะครับช่วงนี้มีปัญหาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น เรื่องการใช้ชีวิตอย่าง กรณีที่นะครับกรณีที่ คุณทำงานนะครับคุณทำงาน แล้วทีนี้นะครับเกิดคุณโดนจับมานะครับพี่น้องเกิดคุณโดนจับมาเนี่ย สิ่งของนะครับเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับ มันมีมากมายที่คุณจะ ทำยังไงครับให้คนไปเก็บให้อย่างนี้นะครับให้มีสมมุติมีคนไปเก็บให้หรืออะไรก็ตามนะครับพี่น้องถ้ามีคนไปเก็บให้มันก็ดีนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งของมีค่านะครับ ถ้าเขาเก็บให้มันก็ดีนะครับอย่างเรามีของมีค่านะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นทองถ้าเขาเก็บให้ใส่กระเป๋าให้เราเอาไปส่งให้เรามันก็ดีไปนะครับแต่ปัญหาที่เคยเจอเคยเห็นมานะครับพี่น้องก็คือหลายคนหลายท่านนะครับไม่ชอบที่จะเอาสิ่งของมีค่าติดตัวไปในที่ทำงานนะครับ หรือไปในที่ต่างๆไม่ชอบเอาสิ่งนี้ไปนะครับ เงินมีคุณก็เอาเก็บไว้ที่ห้อง ทองมีคุณก็เก็บไว้ที่ห้องอย่างนี้นะครับ พี่น้อง ผมบอกได้เลยนะครับ บางทีสิ่งของมีค่าเนี่ย บางคนไม่ใช่ญาตินะครับ ไม่ใช่ญาติไปเก็บของให้เวลาคุณโดนจับนะครับ เวลาคุณโดนจับ เขาก็อาจจะเอาไปให้เฉพาะเสื้อผ้าของมีค่า ของเราหายไปไหนนะครับ บางคนกลับไปถึงบ้านไปโพสต์นู่นนี่นั่นบอกว่าของของฉันมีนู่นนี่นั่นแต่ทำไมมันถึงมาไม่ครบแล้วในความรู้สึกของคนที่ไปเก็บให้นะครับบางทีไม่แน่ใจว่ามันจะหายในขั้นตอนไหนนะครับพี่น้อง ก็คือคนที่ไปเก็บเนี่ยสมมุติว่าบอกคนข้างนอกไปเก็บนะครับคนข้างในก็อาจจะมีคนที่ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับอาจจะมีทั้งคนที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือใครก็แล้วแต่เราไม่ได้ว่าใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันหาย ในช่วงไหนนะครับพี่น้อง บางคนก็ไปเอะอะโวยวายว่า ของฉันหายโน่นนี่นั่นมันก็เราก็ไม่รู้จริงๆว่ามันหายในตอนไหนนะครับอย่างเกิด ไฟไหม้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้องอย่างเกิดไฟไหม้เนี่ยคุณมีเงินนะครับคุณมีเงินคุณก็เก็บไว้ที่ห้องนะครับคุณไม่ได้ติดตัวไปเลยคุณมีทองคุณเก็บไว้ที่ห้องนะครับ แล้วทีเนี้ยพอมัน เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมานะครับคุณไม่มีอะไรเลยนะครับคุณอาจจะมีแต่เสื้อผ้าติดตัวนะครับบางทีเจ้านายหรือเฒ่าแก่ที่โรงงานที่เราโดนกรณีแบบนี้นะเขาไม่ได้รับผิดชอบอะไรเราเลยนะครับเขาไม่ได้รับผิดชอบอะไรเราเลย ก็ถึงบอกว่าถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะครับพี่น้อง สิ่งที่ผีน้อยที่สมควรจะติดตัวไปเนี่ยนะครับเราก็ยังมีกระเป๋าใบเล็กๆใบหนึ่งก็ยังดีนะครับพี่น้องมีกระเป๋า อย่าง ก็คือถ้าโดนจับนะครับพี่น้องคุณอยู่ในชุดไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานที่ไปทำงานรายวันหรือว่าแรงงานที่อยู่ในโรงงานนะครับในโรงงานบางทีมันก็คือห้องอยู่ตรงเนี้ยทำงานอยู่ข้างล่างเนี้ยก็บางทีก็ไม่ได้เอาอะไรติดตัวไปนะครับแต่ถ้าโดนจับขึ้นมาปั๊บนะครับพี่น้องโดนจับขึ้นมาปั๊บเขาไม่ได้บอกคุณว่าคุณขึ้นไปเก็บ ของนะครับคุณขึ้นไปเก็บของก่อนฉันขอไปเก็บของก่อนนะครับเขาไม่ได้บอกนะครับพี่น้องเราก็ขอเขาไม่ได้นะครับอย่างที่รู้มานะครับก็คือว่า คุณโดนจับปั๊บ ก็คือเขาก็ใส่กุญแจมือคุณดัน คุณขึ้นรถบัสไปนะครับแล้วก็ อยู่บนรถนั่นแหละครับคุณเอาอะไรไม่ได้เลยเสื้อผ้าชุดนั้นก็อยู่ชุดนั้นแหละครับถ้าคุณมีคนเก็บของไว้ใจได้เชื่อใจได้สิ่งของมีค่าคุณก็อาจจะได้หมดนะครับพี่น้องอย่าง ถ้ามีเสื้อผ้าอย่างที่จำเป็นมีกระเป๋ามีอะไรเขาอาจจะเอาไปส่งคุณนะครับพาสปอร์ตอะไรไปส่งคุณ เงินเดือนนะครับที่เฒ่าแก่ค้างอยู่เฒ่าแก่ดีเขาก็จ่ายให้คุณหมดทุกบาททุกสลึงมันก็ยังดีนะครับ ก็คือถ้าโดนจับนะครับพี่น้องแรงงานผีน้อยเนี่ย ถ้าคุณมีพาสปอร์ตครบนะครับอะไรครบทุกอย่างครบนะครับมีเงินนะครับเต็มที่ไม่เกิน7วันนะครับไม่เกิน7วันคุณได้กลับบ้านแน่นอนนะครับแต่ถ้ากรณีที่พาสขาวนะครับคุณไม่มีพาสปอร์ตติดตัวนะครับไม่มีพาสปอร์ตติดตัวนะครับพี่น้องคุณต้องไปทำพาสขาว คุณก็อาจจะเสียเวลาสักประมาณสัก10หรือ15วันเป็นอย่างน้อยนะครับพี่น้องนะครับอันนี้เป็น เรื่องจริงที่ พี่น้องหลายคนหลายท่านประสบมานะครับบอกเลยนะครับย้ำเลยนะครับว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ สิ่งของมีค่าของเราให้ติดตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองนะครับถ้าเงินมีในบัญชีนะครับเงินมีในบัญชี ก็ให้มันอยู่ในบัญชีเรามีบัตร ATM เวลาเราโดนจับเราให้ตม.เขากดให้เราได้นะครับแต่ถ้าคุณมีเงินสดวางไว้ที่ห้องนะครับ มันอาจจะไม่ถึงมือคุณนะครับมันอาจจะไม่ถึงมือคุณแล้วคุณจะมาตีโพยตีพายทีหลังไม่ได้นะครับพี่น้องถึงได้ บอก ย้ำกับพี่น้องไว้เลยนะครับการที่มาเกาหลีเนี่ยมันไม่มีอะไรที่แน่นอนจริงๆนะครับไม่รู้ว่าอนาคต วันข้างหน้าเราจะเป็นยังไงนะครับก็คือตื่นมามีลมหายใจเราคิดเป็นวันๆไปนะครับพี่น้องเรายังไม่ต้องคิดถึงว่า เดือนปีนะครับเราคิดว่าวันนี้ผ่านไปวันนี้ผ่านไปวันนี้ผ่านไปนะครับเราก็จะมีกำลังสู้นะครับพี่น้องแต่ถ้าเรามองไปถึงเดือนถึงปีถ้าเราโดนจับมาปั๊บเนี่ยเราจะมีความผิดหวังเราจะมีอะไรคิดอะไรไปมากมายแล้วครับพี่น้องก็ถึงบอกว่า อย่างที่ผมบอกนะครับที่บอกว่าเกาหลีมันไม่มีอะไรที่แน่นอนจริงๆนะครับก็ ทั้งแรงงาน EPS หรือแรงงานถูกกฎหมายนะครับคุณมาคุณอาจจะไม่มีงานทำคุณอาจจะเป็นคนว่างงานคุณอาจจะเป็นคนตกงานนะครับแล้วก็แรงงานผีน้อยถ้ากรณีที่คุณทำงานนะครับไม่ว่าจะทำงานเป็นรายวันหรือทำงานในโรงงานสิ่งของมีค่าที่คุณจะต้องติดตัวไว้ตลอดก็เป็นเรื่องดีนะครับถ้า ไม่จำเป็นก็อย่ามีเงินสดติดกระเป๋าหรือว่าอะไรให้มันเยอะแยะนะครับก็มีอยู่ในธนาคารก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่านะครับพี่น้องยังไงก็ขอให้มีเงินนะครับขอให้มีเงินไม่ใช่ว่าคุณมาทำงานนะครับคุณมาทำงาน คุณไม่มีเงินติดบัญชีไว้เลยคุณไม่มีเงินติดตัวไว้เลยนะครับถึงเวลาคุณเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยบอกจริงมันลำบากนะครับพี่น้องอย่างน้อยๆคุณก็ต้องมีเงินติดกระเป๋า เป็นล้านวอนนะครับเป็นล้านวอนก็คือตกประมาณ 20,000 กว่าบาทเงินไทยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ค่าใช้จ่ายที่นี่สูงมาก ถ้าเถ้าแก่ดีก็ดีไปนะครับ พาคุณไปหาหมอค่าใช้จ่ายเขาจ่ายให้ก็ดีนะครับ เพราะว่าแรงงานผีน้อยเนี่ยเราไม่มีสวัสดิการอะไรนะครับ เราไม่มีสวัสดิการอะไรเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับที่ว่าใจของเถ้าแก่เนี่ยจะขนาดไหน ถ้าเขาช่วยเรานะครับ ถ้าเขาช่วยเรา ถ้าเขาดูแลเราในเรื่องพวกนี้ เราก็จะดีไปนะครับ พี่น้อง แต่ถ้าเขาไม่ดูแลเราเลย เงิน 10,000 ไปหาหมอนะ ยาฉีด ยากินนะ อะไรเราต้องซื้อเองจัดการเองนะครับ พี่น้อง นี่มันเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง ถึงได้บอกว่าเกาหลีไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆนะครับ ถึงเวลาคุณโดนจับ คุณอยู่ชุดไหนคุณก็จะอยู่ชุดนั้นนะครับ พี่น้องนะครับ คุณไปเล่นโคลนไปทำงานมอมแมมขนาดไหน คุณก็จะยังอยู่ชุดนั้นนะครับ พี่น้อง แต่ก็ฝากบอกพี่น้องนะครับ ย้ำกับพี่น้องที่จะมาทำงานที่เกาหลีใต้นะครับ ให้ทำใจเผื่อไว้ด้วยนะครับ เราไม่ใช่เราไม่มีหวังนะครับ เรามีหวังแต่ว่าสิ่งที่เราหวังไว้นั้นน่ะก็เผื่อสิ่งที่มันจะผิดหวังไว้ด้วยนะครับ พี่น้องก็ยังไงก็ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านนะครับ ยังไงก็จะมาเกาหลีใต้ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะครับ ถามว่ายังเข้าได้อยู่ไหม ยังมาทำงานที่เกาหลีใต้ยังเข้าได้อยู่ไหม คนที่เป็นแรงงาน EPS ก็ยังเข้าได้นะครับ คนที่โชคดีก็มีงานทำมีที่พักที่กินที่สะดวกสบายก็โอเคไป แรงงานผีน้อยก็มาก็เหมือนกันนะครับ พี่น้องคนที่มาก็ยังเข้าได้อยู่ แต่สิ่งที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ คุณก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีนะครับ และตอนนี้นะครับตม.เกาหลีรู้สึกว่าจะกวาดล้างหนักมากนะครับ พี่น้องถือว่าหนักมากนะครับ คนที่อยู่ก็ขอให้อยู่ให้เป็นนะครับ แล้วก็คนที่จะเข้ามาก็ขอให้ศึกษากับเรื่องพวกนี้ให้ชัดนะครับ ให้เข้าใจถ่องแท้นะครับ ว่าเรามาถึงแล้วเนี่ยเราจะอยู่ยังไงถึงจะอยู่ให้เป็นนะครับ อยู่ให้ได้นะครับ อยู่ให้นานที่สุด เพื่อที่จะหาเงินไปจุนเจือกับครอบครัวนะครับ พี่น้องก็ยังไงก็ฝากบอกแล้วก็ฝากย้ำกับพี่น้องในเรื่องพวกนี้นะครับยังไงก็ไม่ได้ว่าใครนะครับ ไม่ได้ว่าคนใดคนหนึ่งอย่างแต่เป็นคลิปที่ทำขึ้นมาเผื่อให้พี่น้องได้คิดนะครับ ได้ทบทวนนะครับ พี่น้องแล้วก็ให้เตรียมตัวนะครับ ก็ยังไงก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้รัฐพาเที่ยวชาแนลด้วยนะครับผมยังไงก็จะได้ทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังในโอกาสต่อๆไปนะครับผมสวัสดีนะครับ